ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเล่น Roblox นะคะ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้เล่น Roblox สีผมมาให้ข้อมูลข่าวสารอะไรประมาณนั้นเลยฮะ อาจจะไม่ใช่ให้ข้อมูลหรอกฮะ คือแบบ คือก่อนหน้านี้คือ Roblox มันล่มไปนะฮะ ล่มนะฮะ บางคนบอกว่าอัปเดตนะฮะ เช่นผมเนี่ยใน TikTok อ่ะผมก็ได้ทำคลิปบอกแล้วนะฮะว่า Roblox มันอัปเดตนะฮะ ผมเห็นใน TikTok อ่ะเขาบอกว่าอัปเดตนะฮะ อัปเดตแบบคืออัปเดตภาพจะเป็น สาม ดี อะฮะ สาม ดี แล้วก็มีแบบรูปหน้ายิ้มอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่พอมันเสร็จปุ๊บมันอัปเดตอะไร อัปเดตอะไร <laughs> นะ ซึ่งที่ผมมาให้ข้อมูลนะฮะ ข้อมูลที่ผมให้มาให้วันนี้นะคะ คือ Roblox เล่นได้แล้วนะครับ นี่พอเข้าเนี่ยฮะ พอเราเข้ามาปุ๊บเราให้ใส่รหัสของเราเข้าไปนะฮะ แล้วก็ล็อกอินใหม่นะฮะ ล็อกอินใหม่ ก็เหมือนตอนที่เราทำรหัสครั้งแรกอะครับ ทำอันเนี้ยครั้งแรกนะฮะ ก็ทำไปเลย พอใส่ไปปุ๊บมันจะเหมือนมันจะขึ้นอะไรสักอย่างครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นทุกคนหรือเปล่านะ เช่นเมื่อเช้าอะฮะ เมื่อเช้าอะพอผมเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นอะไรสักอย่างบอกว่าอะไร normal normal เนี่ยแหละครับ แต่พอผมเข้ามารอบที่สองมันก็หายไปแล้วนะฮะ นี่ แต่ใครไม่เชื่อนะฮะว่า Roblox มันเล่นได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมเข้าเกมให้ดูเลย มา มันเล่น มันเล่นได้แล้วนะฮะ เชื่อผมนะฮะ เอาเป็นเกม เอาแบบนี้แล้วกันนะฮะ แบบนี้ Noob Army นะฮะ ชิวนี่ดูกันฮะ ดูกันเต็มสองหู เอ้ย <laughs> ดูกันเต็มสองตานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแมปแบบสู้รบอะไรประมาณนั้นนะฮะ เป็นกองทัพนูบอะฮะ นี่เราก็เข้ามาแล้วนะฮะ เราเข้ามาแล้ว นี่มาดูกันว่าเล่นได้ไหม เป็นไงทุกคน ผมเล่นได้ เป็นไง เป็นไง ผมเล่นได้ เย้ ผมเล่นได้ เป็นไง ผมเล่นได้ ผมรู้ทุกคนก็เล่นได้ ผมไม่ให้ข้อมูลข่าวสารกับคนที่ยังไม่ได้เข้า Roblox เท่านั้นนะฮะ แบบบางคนอาจจะไม่รู้ว่า Roblox มันเล่นได้แล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะ ใครที่เล่นไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับ ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะ ใครที่คนที่เล่นไม่ได้ ผมไม่รู้นะทำไมถึงเล่นไม่ได้นะ โอเคนะ นี่ผมก็ทำการเข้าเกมมาแล้วนี่ เป็นไง เข้าได้นะฮะ แต่ทุกคนไม่เชื่อก็ลองเข้ากันดูนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ผมเข้าจริงนะฮะ ไม่ได้เอาคลิป ผมไม่ได้เอาคลิปที่ผมตุนไว้นะฮะ มาลงนะฮะ เนี่ย อันนี้ผมเล่นจริงเลยนะฮะ นี่ เห็นนะฮะ ก็มีประมาณนี้เลยครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก แค่ไม่ให้ข้อมูลข่าวสารนะฮะ บ๊ายบาย บาย บ๊ายบายครับ